ข้อนี้เขาให้มา 2 เซตก็คือมีเซต A กับเซต B เริ่มแรกเราหาเซต A ก่อน เขาให้เป็นเศษ1ส่วน5เนาะ แล้วก็ค่าสัมบูรณ์ของ x ลบ3น้อยกว่า 1 เราย้าย 5 ที่หารอยู่ไปคูณเลย ก็จะได้เป็นค่าสัมบูรณ์ของ x ลบ3น้อยกว่า 5 ค่าสัมบูรณ์ที่น้อยกว่าเนี่ยถอดแบบนี้ก็ได้เป็นน้อยกว่า 5 แล้วก็มากกว่าลบ5เสร็จแล้วย้ายเจ้าตัวลบ3เนี่ยไปบวก 2 ฝั่ง ก็เป็นลบ5บวก3ได้ลบ2สบาย แล้วก็5บวก3ได้ 8 แสดงว่าค่า x เนี่ยก็อยู่ระหว่างลบ2ถึง 8 นั่นเอง เราก็เขียนเส้นจำนวนขึ้นมาอันหนึ่ง ก็มีลบ2ถึง 8 เขาก็อยู่ตรงกลางนี้เรียบร้อยละเซต A ต่อมาเซต B เขาเหมือนเฉลยแล้วเนาะเขาให้ตัวนี้มา แล้วเขาถาม A union B ทีนี้ครูจะเติมเข้าไปในกราฟเดียวกันเลย มันมีอะไรเอ่ยลบ3กับลบ2ลบ3อยู่ตรงนี้แล้วกันลบ2มีแล้ว เราก็เติมไปเซต B ให้เป็นสีน้ำเงิน ถ้าสังเกตเนี่ยมันมีเท่ากับด้านขวา ครูก็เลยเติมจุดทึบเข้าไป ส่วนด้านซ้ายเป็นจุดเปิดแบบนี้ได้ละเซต A คือสีม่วงเนาะเซต B เนี่ยเป็นสีฟ้า เขาถามอะไรอีก เขาบอกให้ยูเนี่ยนกันยูเนี่ยนกันก็คือเอาคำตอบทั้งหมดมารวมกันถูกไหม อันนี้ถ้าสังเกตเส้นมันต่อกันพอดี ถ้า A union B เนี่ยก็จะได้ตั้งแต่เปิดลบ3จนถึงเปิด 8 ได้เลย อันนี้เปิดลบ3จนถึงเปิด 8 ถ้าสังเกตเนี่ย อันนี้เขาพูดตรงเห็นไหม มันถูกพอดีเปิดทั้งคู่ เพราะฉะนั้นกอไก่ก็ถูกต้อง ต่อไปไปดูขอไข่ เขาสนใจการอินเตอร์เซกเนาะ ก็คือส่วนที่ทับกัน เราก็มาดู เอ๊ะเหมือนจะทับเนาะ แต่จริงๆไม่ทับนะ เพราะตรงนี้มี ข้างบนไม่มี แสดงว่าคำตอบเนี่ยไม่ซ้ำกันเลย A intersect B เนี่ยก็เลยได้เซตว่างนั่นเอง ทีนี้เซตว่างเนี่ยเป็นสับเซตของเซตนี้หรือเปล่า ถ้าเราจำได้มันมีสูตรอยู่สูตรหนึ่งที่เราต้องจำใช่ไหมเซตว่างเป็นสับเซตของทุกเซต เซตว่างเป็นสับเซตของทุกเซต ถ้าเราจำได้เราจะรู้ว่าข้อนี้พูดจริงนะครับ เพราะว่าถ้าเราได้เซตว่าง เราเจอเป็นสับเซตอะไรก็แล้วแต่มันถูกทั้งหมดก็จริง ต่อไปไปดูข้อคอควายนะครับ A intersect B จากข้อขอไข่เมื่อกี้เราหาสมาชิกแล้วมันได้เซตว่าง เซตว่างก็คือมีสมาชิก0ตัวถูกไหม N A intersect B เนี่ยเท่ากับ 0 ถ้าจำสูตร power set ได้มันเป็น2กำลัง n เราก็เอา2เนี่ยไปยกกำลัง0 2ยกกำลัง0ได้ 1 เขาบอกว่ามีสมาชิกอย่างน้อย2ตัวก็ผิด จริงๆมันมีสมาชิกอย่างน้อย1ตัวนะครับ เพราะฉะนั้นข้อคอควายก็ผิดนั่นเอง ข้อนี้ก็เลยตอบข้อกอไก่ขอไข่ถูกต้อง ก็ตอบตัวเลือกที่2นั่นเอง